ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าแม่ ว่ากันว่าวัดมหาบุตร เป็นที่ ที่แม่นาคพระโขนง อยู่ทวัดแม่นาคพระโขนงวัดมหาบุตรดังกล่าว วัดมหาบุตรเมื่อก่อนนี้ใครแกก็กลัว กลัวแม่นาค แต่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านบอกว่าใช้คาถานี้เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา ภาวนาให้ติดใจแล้วนะ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา ยิ่งภาวนา ใจยิ่งประกอบด้วยเมตตา เป็นทวีคูณ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณัง อรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณัง อรหังเมตตานะชาลีติปสิทธิลาภาปสันนจิตตาสทาหุนติสพเพชนาปหูชนาพระวันตุเมเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณภาวนาเป็นนิจศีลเลย อย่างนี้เสมอจนจิต อยู่กับคำภาวนาเมตตาคุณังอรหังเมตตา ดังกล่าวแล้ว จึงเป็นที่มาของคาถา ซึ่งถือได้ว่าเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ใช้คาถานี้ภาวนา แล้วก็เมตตา กับแม่นาคพระโขนงเป็นยิ่งนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนา คุณป้าใสมธุรวาท มธุรวาทสร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมอลังการเป็นที่สุด งดงามสวยงามดูดีโดยประการทั้งปวง ขอให้มธุรวาท โดยการนำของคุณป้าเกษมสุขภมรสถิต ทำยังไงก็มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมอันดีดังกล่าว เมตตาคุณังอรังเมตตาเมตตาคุณังอรังเมตตาเมตตาคุณังอรังเมตตา ขอความเมตตาจงสถิตสถาพรอยู่ในดวงใจของท่านผู้มีบุญทั้งหลายด้วยเทอญ